วันนี้เราจะมาทำน้ำมะกรูดผสมน้ำยาล้างจานนะคะ นี่ค่ะ สาเหตุเนื่องมาจากว่าตัวเองเป็นคนแพ้ แพ้นะคะ แพ้น้ำยา ดูนะคะ มีอาการคันมาก แทบจะไม่ได้ล้างจานล้างชามเลยค่ะ ทีนี้เราจะมาลองทำโดยเอามะกรูดบีบเอาแต่น้ำเขา แล้วก็ผสมกับน้ำยาล้างจานนะคะ เผื่อมันจะช่วยให้ดีขึ้นบ้าง เรามาทำน้ำยาน้ำดีกว่านะคะ ผ่ามะกรูดนะคะ เราเราต้องการเอาแต่ส่วนที่เป็นน้ำนะคะ ส่วนเม็ดแล้วก็ไส้มันก็เอาออกค่ะทำเสร็จแล้วใส่นี่นะคะ เลือกลูกที่มันแก่ๆแล้วก็ผ่าเอาแต่ส่วนที่เราต้องมีน้ำนะคะ ส่วน ส่วนกลางๆเราค่อยเอามาทำทีหลังแล้วกรองเอานะคะ เนี่ยเยอะเลยค่ะ ซื้อมะกรูดมาห้าสิบบาทเยอะเลยค่ะนะคะ ใครมีมะกรูด แล้วก็ใครแพ้นะคะ มาลองทำดูนะคะ คิดว่าคงช่วยได้ดีแน่เลย แล้วแนะนำอย่างหนึ่งนะคะ น้ำยาล้างจานควรจะเป็นสีขาวนะคะ ไม่มียี่ห้อค่ะ เพราะว่าเราเอายี่ห้อออก แต่ลักษณะขวดคงจะรู้ว่าคืออะไรนะคะ อันนี้เราจะไม่บอกชื่อนะคะ เรามาลองทำดูนะ วันตกกลางคืนมาไม่ได้ไม่ได้นอนเลยค่ะ ต้องต้มน้ำอุ่นแช่ฆ่าเชื้อ ยิ่งทายาเท่าไหร่ ก็ยิ่งคันนะคะ นี้เรามาทำสูตรบ้านๆลองดูนะคะ แล้วก็จะมาบีบเอาน้ำมันนะคะ บีบน้ำของมะกรูดนะคะ บีบ บีบเอาน้ำ บีบเอาน้ำมะกรูดออกมานะคะ มากน้อย แล้วแต่เราจะใช้ส่วนน้ำยาเราก็ผสมเพียงเล็กน้อย คิดว่าประมาณสัก ตามประมาณที่เราต้องการละค่ะ วันวันหนึ่งเราล้างมากน้อยแค่ไหน เราก็ใช้แค่นั้น ไม่ต้องผสมไว้นะคะ ผสมสักวันหนึ่งเราล้างจานชามสักสองสามครั้งเงี้ย แล้วก็ทำเฉพาะ เฉพาะต่อวัน ไม่ต้องไปหมักไว้ในในขวดนะคะ เพราะเราไม่ได้ใส่สารอะไรเข้าไปเดี๋ยวมันจะเสีย ไม่แน่บางทีมือเราอาจจะแย่กว่าเก่า นะคะ โอเค เราทำแค่นี้พอ เราไม่ต้องไปกรองให้มากนะคะ เรา ถ้ากรองไปมันจะเป็นเนื้อของมะกรูดออกไป นะคะ นอกจาก อ่าค่ะ เสร็จแล้ว เราก็ นำน้ำยา มาผสม แต่ว่าวันนี้จะล้างสักสามครั้งนะคะ สามสี่ครั้งนี่แหละ มันก็ไม่แน่นะ มากน้อยแล้วแต่ถ้วยชาม สองช้อน โอเคสามช้อนพอ นะคะ เอาประมาณสามช้อนโต๊ะพอ แล้วก็คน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  อืมหอมเลยค่ะ คนนะคะ ทีนี้เราก็ไปใส่ขวดเล็กๆไว้ก็ได้นะคะ เราก็จะได้น้ำมะกรูด ผสมน้ำยาล้างจาน นะคะ มะกรูดค่ะ ถ้าไม่ไม่ไม่อยากให้มือต้องเป็นแบบนี้นะคะ ลอง ลองมาทำค่ะ ทรมานมากค่ะ คัน เข้าใจนะคะ คงจะมีแค่นี้นะคะ